Isuzu D-Max ถือเป็นรถกระบะที่ได้รับความนิยมอย่างสูง เห็นได้จากยอดขายในปี 2023 ที่ผ่านมานั้นครองเป็นอันดับ 1 อีกปีนะครับ ในปีนี้ 2024 Isuzu รุกเกมด้วยการส่งกระบะรุ่นตกแต่งพิเศษอย่าง X Series และวันนี้ X Series เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้ Carsideteam เราพาไปดูทั้งตัวเตี้ยและตัวสูง แตกต่างจากรุ่นปกติมากแค่ไหนคลิปนี้ลงรายละเอียดกันครับ สำหรับ Isuzu X Series ในปี 2024 ต้องบอกแบบนี้ว่ามีรุ่นย่อยให้เลือกถึง 5 รุ่นด้วยกันนะครับ ซึ่ง ทั้ง 5 รุ่นนี้จะเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อทั้งหมด แต่จะแบ่งเป็น 2 ส่วนก็คือส่วนที่เป็นตัวเตี้ยนะครับ และก็ตัวยกสูงนั่นเอง ในตอนนี้ที่คุณดูเราจะพามาดูตัวเตี้ย ซึ่งเราจะพูดภาพรวมทั้งหมดนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วทั้งตัว 2 ประตูและ 4 ประตูนั้นการตกแต่งแทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลย หลักๆนะครับสำหรับตัวเตี้ยเนี่ยเขาเน้นในเรื่องของความเป็น Street Racing นะครับก็คือความเป็นพี่เตี้ยสายซิ่งนั่นเอง ดังนั้นการตกแต่งของตัว 4 ประตูและ 2 ประตูตัวเตี้ยเนี่ยจะเน้นสีแดงเยอะมากๆ คือแดงแบบตะโกนนะครับ ที่แดงแบบตะโกนจุดแรกเลยก็คือโลโก้ Isuzu ที่ใหญ่แบบตะโกน แล้วก็เป็นสีแดงแบบตะโกนเหมือนกัน พร้อมกับตัวการตกแต่งที่เป็นสีแดงเงานะครับตรงบริเวณกระจังหน้าที่เป็น Double Dimension นะครับซึ่งก็ตัวเดิมเนี่ยก็จะเป็นลักษณะคือเทาทั้งเทาเงากับเทาด้านนะครับตัวนี้ก็จะ เป็นลักษณะดำแดงชัดเจน แล้วก็สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือสเกิร์ตนะครับที่ใช้คำว่าออกแบบให้รับกับตัวกันชนหน้าที่มีการเปลี่ยนลายใหม่นั่นเอง ไฟตัดหมอกยังมีอยู่นะครับ ส่วนฝากระโปรงที่เห็นได้ชัดก็คือสติกเกอร์พวกสีต่างๆ จะเป็นสีแดงคาดคู่นะครับพร้อมกับตัว X ที่อยู่ตรงกลางฝากระโปรง X แบบตะโกนนะครับถ้าเทียบกับตัว L นะครับซึ่งเป็นรุ่นปกตินั่นเอง โดยที่ตัวนี้เนี่ยจริงๆ ราคาเนี่ยเราขึ้นไว้ให้ละ ถ้าเทียบกันเนี่ยก็จะขยับจากรุ่นปกติ 35,000 บาทนะครับและถ้าเทียบกับตัว X Series รุ่น 2023 ราคาจะเพิ่มขึ้นอยู่ 20,000 บาท ถ้าเป็นตัว 4 ประตู แต่ถ้าเป็นตัว 2 ประตูจะอยู่ที่ 15,000 บาท ก็คือขยับขึ้นนะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยเราขึ้น text ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะขยับมาที่ล้อนะครับก็ เป็นล้อขนาด 16 นิ้ว แต่ว่าเปลี่ยนสีเป็นสีดำเงา glossy black นะครับแล้วก็ตัวดุมเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ Isuzu สีแดง ด้านข้างก็ badge X ตัวใหญ่ๆ แบบตะโกนนะครับด้านข้างก็จะมี สเกิร์ตนะครับที่เสริมขึ้นมานะครับยาวชิ้นยาวเลย ในส่วนด้านท้ายเนี่ยไฟท้ายก็จะเป็นทรงแบบเดียวกับรุ่นปกตินะครับที่เปิดตัวก่อนหน้านี้ ก็เป็น Triple Armor นะครับ LED ทั้งชิ้นแต่ว่าจะแตกต่างก็คือมีการตกแต่งให้รมดำนะครับ อันนี้ก็จะเน้นสปอร์ตมากขึ้นนะ แล้วก็มีสติกเกอร์คาดคู่ขอบสีแดง นะครับ Badge X Series Badge Isuzu ที่จะเป็นสีแดงนะครับ ก็บ่งบอกถึงความเป็นรุ่นพิเศษ แล้วก็มีสเกิร์ตหลังนะครับ ซึ่งสเกิร์ตหลังก็มีการเปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะครับ นี่ฝาท้ายก็ถ้าเป็นรุ่น X Series จะยังไม่มีตัวพื้นปูกระบะนะครับ ก็ใครที่อยากได้ก็สั่งซื้อหรือสอบถามผู้แทนจำหน่าย Isuzu ทั่วประเทศนะครับ ภายในของตัว Isuzu X Series ที่เป็นตัว Low Rider นะครับ ก็ใช้คำว่าทั้ง 2 ประตูกับ 4 ประตูตกแต่งเหมือนกันนะครับ ที่เห็นได้ชัดก็คือตัวคอนโซลหน้าจะมีการเล่นเฉดจากดำไปแดงนะครับ ดำก็จะอยู่ตรงกลางคอนโซลแล้วก็ไล่แดงนะครับ แล้วก็ไปแดงแบบตะโกนตรง ขอบขอบสุดขอบของแต่ละฝั่งนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ X นะครับที่คอนโซลกลาง พวงมาลัยก็ในตัวเตี้ยจะเป็นพวงมาลัยที่มีปุ่มปรับเครื่องเสียงรับโทรศัพท์นะครับ แต่ว่าจะไม่มี Cruise Control ให้ โลโก้ Isuzu สีแดงนะครับ ก็ปรับได้4ทิศทาง ที่แตกต่างเห็นได้ชัดก็คือตัวมาตรวัดนะครับ คราวนี้ก็จะเป็นธีมสปอร์ตแล้วก็มีสัญลักษณ์ X เพิ่มขึ้นมานะครับ ส่วนจอเครื่องเสียงนะครับ ก็ยังเป็นจอขนาด 8 นิ้ว อันนี้ก็จะยกชุดมาจากตัว L นะครับ คือในรุ่นที่เป็นตัวรองนะครับ ก็จะได้จอ 8 นิ้ว แต่ถ้าเป็นตัวท็อปนะครับ ก็คือพวก ZP ขึ้นไปจะได้ 9 นิ้ว ซึ่งสิ่งที่เปลี่ยนก็คือธีม จากเดิมจะเป็นสีน้ำเงิน พอเป็น X Series จะเป็นสีแดงนะครับ ต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้ แล้วก็ที่สำคัญในตัวเกียร์ธรรมดาเขาจะมีตัว Genius Sport Shift ก็คือตัวเตือนเปลี่ยนเกียร์ให้ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นออปชันที่ติดตั้งมาให้ตั้งแต่รุ่นปกตินะครับ ตัวเตี้ยมีเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะ ซึ่งเกียร์ออโต้ไม่มีนะครับ เสียดายนะ จริงๆ แล้วตัวเตี้ยเกียร์ออโต้หลายคนเรียกร้องอยู่เหมือนกัน แต่ว่า Isuzu คงมองว่ากลุ่มลูกค้าที่เป็น X Series ส่วนใหญ่ ขับเกียร์ธรรมดากันเยอะ ส่วน ต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกันมากคอนโซลก็จะมีการเล่นขอบสีแดงนะครับ มีการเดินด้วยด้ายสีแดงรอบคันนะครับ แล้วก็ตัวเบาะ อันนี้เป็นเบาะผ้าซึ่งมีการปรับการตกแต่งใหม่ X จากเดิมที่อยู่ตรงพนักพิงศีรษะ ย้ายมาอยู่ตรงตัวเบาะละนะครับ ก็อยู่ตรงเดียวกับตรงบริเวณหัวใจพอดี ซึ่งทาง Isuzu บอกว่าหัวใจสปอร์ตนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตัวเบาะแถวหลังก็เหมือนกันนะครับ ที่ออกแบบมาให้เป็นลักษณะสีแดงชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นส่วนของตัวเตี้ยนะครับ ที่เราพามาดูภาพรวมว่า X Series ตัวเตี้ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูตัวยกสูงกันนะครับ สำหรับตัวยกสูงนั้นถ้ามันเป็นหน้าตาแบบ X Series เนี่ยเป็นอย่างไรล่ะครับ แน่นอนครับ X Series ตัว Highlander นั้นความแตกต่างจากรุ่นปกติ แน่นอนชุดแต่ง DX Package ตกแต่งรอบคันนะครับ แต่ว่าตัว Highlander จะเน้นในเรื่องของความหรูหราสักนิดนึงนะครับ โดยเฉพาะตัวสเกิร์ตที่เขามีการใส่ดีไซน์แบบมิอุระเข้าไปนะครับ ตรงบริเวณตรง ป้ายทะเบียนนะครับ อันนี้ก็จะมีการเล่นมิติ ดูสวยขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นสีเทาด้าน ส่วนตัวฝากระโปรงก็เป็นสติกเกอร์สไตล์ X เหมือนเดิม แต่ว่าคาดแดงจะไม่มี อันนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับ ในส่วนตัวล้อนะครับที่คราวนี้เนี่ยเป็น 18 นิ้วนะครับ ก็ยกลายมาจากตัว Z นี่แหละ แต่ว่าก็เปลี่ยนเป็นสีดำเงา gloss black นั่นเอง ส่วนด้านท้ายนะครับแน่นอนมีการติดตั้งตัว sport bar นะครับ โดยเฉพาะตรงขอบที่เป็นสีเทาเนี่ย คราวนี้เพิ่มมิติด้วยการเล่นเป็นสีเทาด้านนะครับ ตัดกับสีเงาที่จะเปลี่ยนไปตามสีภายนอกรถนั่นเองนะครับ ส่วนสติกเกอร์ด้านหลังแน่นอนคาดแดงหายไปก็จะเป็นคาดเทานะครับ แล้วก็แบชพวก X Series แบช Isuzu สีแดงก็ยังคงอยู่เช่นเคย ไฟท้ายก็เหมือนกับตัวเตี้ยครับที่เป็นลักษณะรมดำนั่นเอง แล้วก็ตัวกันชนก็จะเป็นลักษณะแบบ built-in นะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะแบบเดียวกับตัว Isuzu D-Max ยกสูงที่เราเห็นกันอย่างคุ้นเคยนั่นเองครับ อีกอย่างหนึ่งในตัวยกสูงนะครับเขาก็จะติดตั้งตัวพื้นปูกระบะมาให้ ซึ่งอันนี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานติดตั้งมาจากโรงงานนั่นเองครับ ในส่วนภายในห้องโดยสารของ Isuzu X Series Highlander นะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้ว่าเขาจะออกแบบธีมแตกต่างจากตัวเตี้ย อย่างตัวเตี้ยเขาจะเป็นลักษณะคือการไล่เฉดจากดำไปแดง แต่พอเป็นตัวยกสูงเนี่ยเขาใช้แนวไอเดียเป็นแบบ Iron Struck นะครับ ก็คือจะเป็นสีเทาแล้วก็เป็นเฉดที่เน้นความดุดันนั่นเอง โดย X Series แน่นอนก็จะมีสัญลักษณ์ X Series อยู่ตรงกาบด้านข้างนั่นเองนะครับ แต่ว่าดีไซน์พวกมิอุระเนี่ยยังอยู่นะ ในส่วนของตัวเบาะในตัว Highlander ก็จะมีคำว่า X อยู่ตรงด้านซ้าย เช่นเดียวกับตัวเตี้ย แต่ว่าวัสดุที่ใช้จะเป็นวัสดุหนัง ซึ่งเป็นแบบ Cool Max ก็คือเบาะที่ไม่อมความร้อนนั่นเองนะครับ มีมาให้อยู่นะครับ ไม่ได้หายไปไหน เพียงแค่ว่าเขาไม่เอาคำว่า Cool Max แปะไว้บนเบาะนั่นเอง ส่วนผู้ขับขี่สิ่งที่แตกต่างนะครับจาก X Series รุ่นก่อนอย่างแรกเลยก็คือตัวมาตรวัดนะครับที่คราวนี้เป็นจอ MID ขนาด 7 นิ้วแบบเดียวกับตัวรุ่นปกตินะครับแต่ว่าโทนสีเปลี่ยนเป็นสีแดง และมีสัญลักษณ์ X อยู่ในมาตรวัดด้วยนะครับเช่นเดียวกับตัวจอเครื่องเสียงขนาด 8 นิ้วที่เป็นธีมสีแดงเหมือนกัน เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้นะครับแล้วก็มีการหุ้มด้วยวัสดุหนังรอบคัน โดยสังเกตได้ก็คือไม่ว่าจะพวงมาลัย ตัวคอนโซลหน้า หรือแม้กระทั่งตรงส่วนที่เป็นถุงเกียร์เนี่ยก็จะเดินด้วยด้ายสีแดงรอบคันนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวแผงประตูโดยเฉพาะกาบด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นสีเทาเช่นเดียวกัน สิ่งที่เพิ่มมาอย่างหนึ่ง Paddle Shift นี่คือสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาใน X Series รุ่นนี้นะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นรุ่น Z เนี่ยไม่มีให้แต่ว่าตัวนี้มีให้นะครับแล้วก็ ในตัวนี้จะมี Push Start มาให้นะครับ ซึ่ง Highlander ทั้ง 2 ประตูและ 4 ประตูจะเป็น Push Start แต่ถ้าเป็นตัวเตี้ยก็คือตัว Speed Low Rider ทั้งหมดจะเป็นกุญแจแบบบิดนั่นเองนะครับ สำหรับขุมพลังนะครับของ Isuzu X Series นั้นยังคงใช้ดีเซล 1.9 DDI Blue Power Gen 2 เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีการเพิ่มเครื่องยนต์ 3.0 DDI Blue Power แต่อย่างใด ทั้งตัวเตี้ยและตัวสูงแน่นอนใช้เครื่อง 1.9 พละกำลัง 150 แรงม้า แรงบิด 350 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะ และเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะนะครับ ทีนี้หลายคนสงสัยเรื่องของ Euro 5 ว่านะตอนนี้ Isuzu D-Max เนี่ย จะอย่างไร บอกคุณผู้ชมแบบนี้ครับว่าทางรัฐบาลเองได้มีการผ่อนผันเรื่องของการผลิตรถยนต์สเปค Euro 4 ไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมก็คือ 31 มีนาคมนะครับ หลังจากนั้น 1 เมษายนเป็นต้นไป ทุกบริษัทรถจะต้องผลิตรถในเครื่องยนต์สเปค Euro 5 นะครับ คือต้องเป็น Euro 5 เท่านั้นแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าตอนนี้เนี่ยยังมีการผ่อนผันกันอยู่ ที่เราเห็นอยู่นั้นตอนนี้ยังเป็น Euro 4 อยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ย Euro 5 จะมีการใส่อุปกรณ์อะไรเข้าไป อันนี้เดี๋ยวรอทางผู้ผลิตรถยนต์รวมไปถึง Isuzu แถลงอีกทีหนึ่ง แต่ว่าณตอนนี้ Euro 4 นะครับ ซึ่งการใช้งานอาจจะไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงอะไรมาก แต่ว่าถ้าในแง่ของไอเสียที่ปล่อยออกมานั้นน้อยลงกว่ารุ่นเดิมนั่นเองนะครับ ก็ต้องรอดูว่าในวันที่สเปค Euro 5 ออกสู่ตลาดนั้นจะมีความแตกต่างมากแค่ไหน แต่ถ้าเกิดว่ากันจริงๆนะ Euro 4 นะตอนนี้การขับขี่เนี่ย ใช้งานทั่วไปเหลือเฟือแถมประหยัดน้ำมันด้วยครับ และนี่คือ Isuzu X Series ปี 2024 นะครับ ทั้งตัว Speed ที่เป็นตัวเตี้ย และตัว Highlander ที่เป็นยกสูงนะครับสำหรับราคานั้นเริ่มต้นอยู่ที่ 748,000 บาท จบอยู่ที่ 117,000 บาท เพิ่มขึ้นจากรุ่นเดิม 15,000 ถึง 25,000 บาทนะครับ ใครสนใจทั้งตัวเตี้ยและตัวสูงนั้นสามารถไปดูคันจริงกันได้ วันที่ 3 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศครับ และนี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ